สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้ สิมาแกงปลาสู่พี่น้องกินครับพี่น้องก็ได้ปลาเบ็ดมาเนาะครับพี่น้องสิมาแกงปลาสู่พี่น้องกินแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้แกงใส่หน่อไม้ส้มนะครับพี่น้อง นี่ก่อไฟแล้วล่ะ <laughs> มานี่โอ้ย สมุนนี่ สมุนหลายครับพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องแกงปลาแซ่บๆกินนำกันครับพี่น้องไฟกำลังได้ที่เลย นี่ครับผมหม้อแกงเฮา ตั้งน้ำเดือดก่อนโอ้ยสมุน แม่นหยังมันสิเข้าหม้อเด้ มากันนั่ง เออ นั่งอยู่ซั่นแหละ แมคโคร แมคโครนี่ แมคโคร แมคโครหน่อย แมคโคร แมคโครหน่อยแมคโครหน่อย อันนี้ขยะได้ล่ะอย่าคาบมาได้ขยะได้ขยะยินบ่ ขยะ นี่ครับผม แกงปลา หม้อกำลังเดือดครับ นี่ครับหน่อไม้ส้มพี่น้องก็นี่ครับมีพริกล้อใบมะกรูดผักอีตูหอมแล้วก็นี่ครับผมปลาเบ็ดเฮาพี่น้อง แกงเต็มๆเลยตัวใหญ่ แซ่บๆพี่น้องมาเนี่ย สุดยอดแล้ว อาหารแบบ จากหนองครับพี่น้อง แล่นหลายเบิดแห้งเลยครับพี่น้องนอนแอ่งแม่งแล้วนะ เช้างับงาบแล้ว นี่ครับเพิ่นหนึ่ง <laughs> ที่เหลือจักไปเรียนเหรียญทั้งใดครับ หม้อนาสิเดือดได้ที่แล้วพับ ไม่สมครับพี่น้องลงไปเลย หม้อใหญ่ๆสดน้ำโกกๆครับ เบิดแห้งแล้วครับสมุนนอนแล้วครับพี่น้อง เล่นแล้วเบิดแห้งแล้วครับพี่น้องนอนนะ หมุนหน่อยเฮา นะครับนอนอยู่ข้างในตัวหนึ่ง โอ้ยรถตัด นี่ครับเพื่อนหนึ่งนี่ <laughs> รถตัดละรถตัดรถตัดไป นอนดีแท้ มานอนดีแต่เพื่อนนี่ ครับพี่น้องให้เบิ่งเบา
โอ้ยจิจะอิลิตะ
นี่ เบาอีหางครับ เห็นไหมครับพี่น้องเบาอีหาง ซีมก่อนพี่น้องบัดนี้ เพิ่มหน่วยก่อน โอ้ ได้การเลยพี่น้องบัดนี้ เพิ่มนัวแล้วได้การเลย ปิดท้ายเลยครับพี่น้องใส่ผักบัดนี้ บัม บึม สุดยอดแซ่บ ห่อนใหม่ๆเลยพี่น้อง นี่ครับผม ใส่ปลา ผมเฮ็ดตากแดดไว้หลายตัวอยู่ครับอันนี้ก็ใส่ปลา เขาเอิ้นเฮ็ด ส่วนใหญ่เนื้อมันสิเอาเฮ็ดเป็นแดดเดียวนะครับพี่น้อง สิต้มแกงพวกหัวมัน กับเนื้อแบบบ่หลายหรอกครับพี่น้อง ครับเน้นแกงหัวแกงใส่ นี่ครับใส่ปลาหลายโตเลยครับ ตอนน้ำเนี่ย พริกหลอพริกหลอ เติมน้ำครับบัดนี้ สด โปกโปกเลยบัดนี้พี่น้อง ปิ้งไก่ตำแจ่วข้าวโพด <laughs> กับข้าวเช้าเฮามื้อนี้แมงวันหลาย
พี่น้องเอ้ยกินข้าวสวยเลยเลยจังหน่อย
ข้าวสวยๆเลยพี่น้องมันจังน่านหิว
แต่ว่าน้ำรองลง
ต้มเต้าหัวเนื้อมันเห็ดแดด หัวกับใส่
เป๊กๆเหมือนที่วันนั้นก็ได้เราอยู่ ที่จะให้หลายๆคำเนี่ย <laughs> ยังจะมือสีเขาคน เอา
พี่น้องสุดยอดแซ่บ
พูดกลางคนมานี่ให้เตือน ไป
ว่าเพิ่นไปเป็กก่อนพี่น้อง ว่าเพิ่นสิเป็กก่อน <laughs> ผมบ่เป็ก พ่อเป็กมาแล้วบัดนี้
จะเรื่องอาหารสิเรามันคือสิบ่ได้หลายคำพี่น้องเลย
ยังไม่พอ
แก้ แล้วยังไงก่อน
ได้ใส่
แซ่บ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  พูดอะไรจำแก้ว
นั่นแหละต้มหัวปลา แกงหัวปลา
พูดได้ยัง
ตับโอ้ข้างใน
โอ้โหเนาะ เอาเองนะ ขอไม้ไผ่ ตัดไว้เสียบลุ้นมานอนี้เป็นนี้เกิดที่มี บ่ได้การอนุญาต
เสียบได้ปะ
เอาเสียบบนหน้าคาง มันกวางเฮ็ดออกไปแล้ว
เห็นมีกอไผ่ก็ดีเนาะก็เด็ดเอากินนอกินเอาใหม่มัน
ไม่ว่าเป็นอย่างเดียวนอที่เกิดที่ไผ่
แม่นอยู่ นอ มันเอาใหม่ของไผ่บ่
ไม่ยัง ตัดไปปลูกเลยนะมันบอกอยู่
มันอยู่เตียงแล้วนะ เพื่อนน้องใหม่เอียง
เอาไปเสียบเออ
มันเห็นอยู่เป็นพุ่มๆอ่ะ
กินมาปีนึงอ่ะ
บ่มีลำมันจะนอน ใบเขียวๆเป็นห่มน้ำ
งั้นเห็นมัน ตัดเอาเป็นบ้องเป็นบ้องเอาเสียบแล้วเอาน้ำให้เครื่องแบบนี้ เดี๋ยวติดเองมันเลยมันอยากแค่เห็นว่ะ
เพิ่นน่ะมึงมาตากแกงปลาเลย
เดี๋ยวแกเนี่ย
แกงปลาอยู่หมด
เอาแกงปลาประจาน
แกงตังหัวเหนือมันเฮ็ด อันนี้เบิดละ
ได้บ่จ้ะบ่ได้
มันเจ้าบ่ถือมันหลุดคือบ่มันว่างมันแรงบ่ได้เบิ่ง
แบบพี่น้องใส่เราจังหน่อย
ว่าใส่อีขาวไป ใส่อีขาวไปนัวเลย
อันเป็นกินให้
กินหน่อยก็เป็นยาเลยพี่น้องซุมื้อนี้ กินหลายก็เป็นโทษ
ทางออกก็เปลี่ยน โอ้โห
คือว่ายายกึมเห็นงูขาวกว่าตอนเราอยู่
บ่จักเลย
นั่นเป็นกูอะ
ว่าจะตีลงมันบ่ลง
มันล่มลงแล้ว
น้อยสมแซ่บอยู่เลยเป็นน้ำน้อยสมเนี่ย
ผมได้แหวง
บ่
ก็ซื้อมดอก เราเห็ดใส่ขวดใส่ขวด
อืม ว่ากันกูเห็นไม่เห็น แก่บ่มีคืออยู่เสียบ่มีหรอกกูบ่เห็น
ผมเห็น อุดหนุนข้าวโพด เสียแป้ง ดกคักเลยนะ
อืม
มันคือดอกคักเลย
พ่อนะพ่อนะนี่
แกงปลาค่อใหญ่พี่น้องแซ่บ พอให้มัน
ใส่เหมือนพระนามเหรอ
แม่นป่ะคือไต่ลงไปมือติด
น้ำเลย
หน้าเพิ่นนั่นก็ตีไปดูแล้ว
น่ากินตะเหละ มันกล้วยเท่าไหร่
แม่นส่วนใหญ่แล้ว
ปิ้งไก่พี่น้องเอ้ย
ลืมปิ้งไก่เลย <laughs> ข้ากิน รสอันนี้ปลาอยู่ แกงปลา
มันก็อ่อนก็ของ
อ่อนได้ป่ะ
มันสุกคือ นี่ขายผลเขาเจ้า บักผอยเกียบว่า แล้วบนกันแล้วกันพอกู้ใช้กันโลก นี่มันกูแย่งกูไปเถอะ มึงเห็นมาอยู่สองมือ บางนงก็ทิ้งที่เบรกดีเลย เนี่ยไม่ขอสอบเนี่ยเราไม่ต้องผู้เดียว เราเห็นกันเสียจะหาเสียงอะไร กินเหล้าดีเฮ็ดเวียกดี แต่เขาสองเรามันเมียนผู้เดียวมันรักอยู่ข้างในผู้เดียว
ซุ่มนี่ครับหันเขาเจ้าเลย
เปียก
ยา พลังมากเลย <laughs> ทำบ่ได้จริงคือคนป่วยนะ
เฮ็ดดีเลย คือคนป่วย
สังเกตเบิ่งซุ่มเขาเจ้ากินเหล้า เหล้าขาวดีๆ
เราได้คนเรียกว่าเบิด เขาว่ากินจนมันเบิด กินเห็นมันพ่อมันอิ่มเลย
กินโดด ให้กินได้บ่
กินเรื่อยๆกินหมด หาต่อไปตัวเลข มันบ่ได้เลยก็ได้นี่ น้ำกำลังใส
จะกินมีกองยาวบ่
ของเงา นี่เราเขาซื้อกู้ ตำรวจจะว่าหน้าจับเบิดเครื่องของเขา เขาย่าง
เอาอีกบ่พอน้ำ
พอ
พอเนาะ
พี่น้องเอ้ยกินหลายๆแต่ได้มื้อนี้ใส่เป๊กเข้าไป คุณล่ะเขาสวยบ่กินหรอก เฮ็ดให้มันถึง การเพิ่นอยู่ หาเพิ่นบอกเลย
ข้าวโพดแล้วกันอันนี้
บ่เอิ้นดอกกินข้าว
ให้อยู่
บอกเลขสาถึงสามตัวร้อยหนึ่งสิเอานางรำมาฟ้อนให้ คันบ่ถือแล้วก็หายกัน เหลือก็ต่อดอกเอา
สามมีแมงวัน โมล่มแมงวันมากเลย ข้าวโพดคันตื่นกว่านี้จักหน่อยไข่อยู่อ่อนโพด
เอาว่าอ่อนโพด บ่ได้กินหลาย
เรากินสองปากคนละสองปาก <laughs>
โอ้แซ่บพี่น้องเลย แกงปลา
แกงปลาใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องอาหารบ้านนอกเขา
น้อยสมสแกงแซ่บอยู่ แกงก็เอาให้เองคือ
เราเฮ็ดเนี่ย เรามักคือเราตัว เราใส่เข่าน้ำเดียว
แซ่บแซ่บ
เราใส่เห็ดคือเรา
แซ่บ ถ้าน้ำผสมมันแซ่บกว่ากินเมื่อไหร่
โอ้ยพ่อกินข้าวคักพี่น้องเอ้ย <laughs> บอกว่า
ขอให้เขา แซ่บผมยังไม่ได้กินเลย
เบิดคุยางได้เหมือน เบิดคุยางเบิดคุยาง
อยากแซ่บก็กินกับลูกไม่มู
เบิดคุยาง กินส่วนใหญ่สิแซ่บคาบเดียวเลยพี่น้องคาบเศร้าๆกินสวยๆจังหน่อยอยู่บ้านผมจะกินสวยๆจังหน่อย กะว่า <laughs> อยู่ได้เบิดมื้อ <laughs> กลางเว้นก็มีหยังก็กินนะ แล้วมื้อแลงก็กินพอแบบว่าเอ้มันอุ่นท้องซื่อๆพี่น้องหุงข้าวต้มข้าวเป็นไปแนวนี้นะครับแล้วมื้อแลงบ่กินหนัก หนักหนักนี่แหละช่วงเช้าๆสวยๆเลย
คนมาแล้วเอาให้หมากินแล้วก็คน
มีแต่สมุนแตกหยาบ
เอาล่ะพี่น้องเอ้ย
ๆอ่ะพี่น้องอิ่มเลยเด้ออิ่มกันละบัดที่นี่
กดได้ เอาขอกินก็
เออ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้หากินแบบบ้านๆคือเก่าแหละครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับที่สำคัญครับอย่าลืมครับกดกระดิ่งไว้ จังบ่พลาดคลิปเนาะครับคลิปต่อไปสิเป็นหยังกับทารุณทาเบิ้งครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เอา